หน่วยการเรียนรู้การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม เรื่องกฎของเมนเดลตอนที่ 3 สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกฎของเมนเดลเป็นตอนสุดท้ายกันแล้ว ก่อนอื่นให้เพื่อนๆลองดูภาพต่อไปนี้กันก่อนนะคะ
จากภาพที่เพื่อนๆได้เห็น พอจะตอบได้ไหมครับว่า เพราะเหตุใดผลรุ่นลูกที่ได้จึงออกมาแตกต่างกัน
ผลรุ่นลูกที่ปรากฏออกมาตามกฎของเมนเดลแล้ว ควรจะมีลักษณะอย่างไร ถ้ายังตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบจากเนื้อหากัน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
เพื่อนๆยังจำการทดลองของเมนเดลได้หรือเปล่าเอ่ย เก่งมากค่ะ เมนเดลได้ทำการทดลองและพบว่า เมื่อเอาต้นถั่วลันเตาพันธุ์สูงแท้ที่มีเปลือกหุ้มเมล็ดสีเทา มีจีโนไทป์เป็น T ใหญ่ T ใหญ่ G ใหญ่ G ใหญ่ ผสมกับต้นเตี้ยพันธุ์แท้ เปลือกหุ้มเมล็ดสีขาว T เล็ก T เล็ก G เล็ก G เล็ก จะได้ต้นสูงที่มีเปลือกหุ้มเมล็ดสีเทา T ใหญ่ T เล็ก G ใหญ่ G เล็กทั้งหมด แต่เมื่อเอาพันธุ์ผสมคือ T ใหญ่ T เล็ก G ใหญ่ G เล็ก มาผสมกันเอง พบว่าต้นถั่วที่ได้มีต้นสูงเปลือกหุ้มเมล็ดสีเทา ต้นสูงเปลือกหุ้มเมล็ดสีขาว ต้นเตี้ยเปลือกหุ้มเมล็ดสีเทา และต้นเตี้ยเปลือกหุ้มเมล็ดสีขาว แสดงว่าทั้งสองลักษณะของต้น และเปลือกหุ้มเมล็ดมีการถ่ายทอดอย่างอิสระ ด้วยเหตุนี้เขาจึงตั้งกฎข้อที่ 2 ขึ้นมาเรียกว่า กฎแห่งการรวมกลุ่มอย่างอิสระ Law of Independent Assortment อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่ากฎข้อที่ 2 ของเมนเดลมีอะไรบ้าง งั้นไปถามพี่ยูเรนัสกันดีกว่าค่ะ จากแผนภาพข้างต้น เพื่อนๆพอจะบอกได้ไหมคะว่า ลูกในรุ่น F2 จะมีอัตราส่วนแบบใดบ้าง เฉลยก็คือ ลูกในรุ่น F2 จะมีอัตราส่วน 4 แบบด้วยกัน คือ 1. ต้นสูงเปลือกหุ้มเมล็ดสีเทา มีอยู่ 9 ชุด แบบที่ 2 คือต้นสูงเปลือกหุ้มเมล็ดสีขาว มีอยู่ 3 ชุด แบบต่อมาคือ ต้นเตี้ยเปลือกหุ้มเมล็ดสีเทา มีอยู่ 3 ชุดเช่นเดียวกัน และแบบที่ 4 ต้นเตี้ยเปลือกหุ้มเมล็ดสีขาว มีอยู่ 1 ชุด และมีใครรู้ไหมคะว่า รูปแบบการถ่ายทอดของเมนเดล มีแบบใดบ้าง ว้าว เยี่ยมไปเลยค่ะ รูปแบบการถ่ายทอดของเมนเดลนั้น ก็คือ การถ่ายทอดลักษณะเด่นแบบสมบูรณ์ complete dominance คือการที่ยีนซึ่งทำหน้าที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรม แยกตัวออกจากกันอย่างชัดเจน ระหว่างยีนเด่นและยีนด้อย โดยยีนเด่นสามารถแสดงออกและข่มยีนด้อยไว้ ไม่ให้แสดงออกได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งสามารถแบ่งการพิจารณาออกเป็นลักษณะต่างๆ ดังนี้ 1. การพิจารณาหนึ่งลักษณะ เช่น ต้นเตี้ยผสมกับต้นสูง หรือเม็ดสีเขียวผสมกับเม็ดสีแดง 2. การพิจารณาสองลักษณะ เช่น เม็ดสีเขียวผิวขรุขระ ผสมกับเม็ดสีเหลืองผิวเรียบ การถ่ายทอดลักษณะเด่นแบบสมบูรณ์ เป็นไปตามกฎของเมนเดล ทั้งข้อ 1 และข้อ 2 ในบางครั้ง การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม อาจจะไม่เป็นไปตามกฎของเมนเดล เรียกว่าการถ่ายทอดลักษณะเด่นไม่สมบูรณ์ incomplete dominance คือการที่ยีนที่ควบคุมลักษณะเด่น ไม่สามารถข่มการแสดงออกของยีนด้อยได้สมบูรณ์ทำให้ลูกรุ่นที่ 1 เกิดมามีลักษณะของทั้งลักษณะเด่น และลักษณะด้อย เช่น การถ่ายทอดลักษณะสีของดอกกุหลาบ กฎของเมนเดลก็จบลงอย่างสมบูรณ์แล้วนะคะ ครั้งหน้าเราไปดูลักษณะเด่น ลักษณะด้อย ยีนเด่น และยีนด้อยกัน รับรองว่าสนุกไม่แพ้กฎของเมนเดลอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ